ข้อที่ 6.5 นะครับ x กำลัง2 y กำลัง3ไม่มีเทอมที่คล้ายกันกับมันนะครับ x กำลัง3 y กำลัง2เทอมนี้จะคล้ายกันกับมัน เทอมนี้ก็ไม่คล้ายกับใครเลยนะ x กำลัง2 y กำลัง2เพราะฉะนั้นที่เราต้องยุบรวมคือเทอม2เทอมนี้นะครับลบ2กับบวก8ลบ2กับบวก8ก็บวก6นั้นถ้าเราดูเรื่องดีกรีนะครับ เทอมแรกดีกรี5นะ x มันกำลัง2 y กำลัง3เทอมที่2ก็ดีกรี5 x มันกำลัง3 y มันกำลัง2เทอมสุดท้ายมันดีกรี4เพราะว่า x กำลัง2 y กำลัง2ดังนั้นจึงตอบว่าเป็นพหุนามดีกรี5ครับ